สวัสดีครับผม แอปเปิ้ล ฟอร์ด พระนครเกษตรนวมินทร์นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมมีรถรุ่น Wildtrak ตัว สี่คูณสี่ คือตัวท็อปสุดของกระบะ Wildtrak นะครับ คันนี้เป็นรุ่นสี Sedona Orange นะก็คือสีส้มของรุ่น Wildtrak นะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo สองจุดศูนย์ ลิตร Bi-Turbo สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรครับ คันนี้ลูกค้าแต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดู detail รายละเอียดภายนอกภายในกันนะครับ ไปดูกันเลย แต่เรามาเริ่มกันที่กระจังหน้าก่อนเลยนะครับ คันนี้เป็นรุ่น Wildtrak ตัว สี่คูณสี่ คือตัวท็อปสุดของรุ่น Wildtrak นะครับ กระจังหน้าตัวนี้เป็นคำว่า Ford ตัวดำสีดำด้านตัวใหญ่เลยนะครับ มาพร้อมกับตัวรังผึ้งที่ด้านหน้านะครับ แล้วก็มีไฟ สาม จุดให้เป็นสีส้มนะครับ แล้วก็มีกล้อง ตัวนี้กล้อง สามร้อยสิบ องศานะครับ ที่ตรงกระจังหน้านะครับ แล้วก็ ลงมาที่ด้านล่างเลยนะครับ คันนี้เป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับ ครอบด้วยสีดำด้านตรงไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็มีเรดาร์ ตรงกันชนด้านหน้าของตัว Wildtrak คันนี้แต่งชุด Y นะครับ ก็คือมีสเกิร์ตด้านหน้าซุ้มล้อให้นะครับ เป็นชุด Y ของตัว Next Gen ตัวใหม่เลยนะครับ เรามาดูกันชนกัน กันชนตัว Y ตัวนี้ครับ ก็จะมีคำว่า W I L D ก็คือเป็นกันชนของชุด Y นะครับ สวยงามมากๆเลยนะของรุ่น Wildtrak นะครับ คันนี้มาพร้อมมาพร้อมด้วยเซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ จุดนะครับ มีเรดาร์ให้ตรงตรงกลางของตัวด้านหน้ารถนะครับ เราขึ้นมาที่ไฟด้านหน้านะครับ คันนี้เป็นไฟ Matrix แอล อี ดี นะครับ ก็คือรุ่นท็อปสุดของ Wildtrak ไฟสูงไฟต่ำในหลอดเดียวกันเปิดปิดไฟอัตโนมัติครับปรับไฟสูงไฟต่ำได้ให้อัตโนมัติ พร้อมไฟ daylight เป็นรูปตัว C เป็นไฟ C clamp นะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวสีส้มในหลอดเดียวกัน ไฟ Matrix แอล อี ดี ตัวนี้ จะมีเซ็นเซอร์ไฟตัวลูกแก้วอยู่ตรงนี้นะครับ คือล้อเราหมุนไปทางไหน ไฟเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะหมุนจะเปิดไฟตามวงล้อที่เราเลี้ยวนะครับ เพิ่มความแสงส่องสว่างในเส้นทางที่เราจะไปนะครับ ฝากระโปรงเป็นแบบ aerodynamic นะครับก็คือลู่ลมได้ดีเราขับทางไกลเนี่ยลู่ลมปะทะด้านหน้ารถทำให้รถมันวิ่งได้นิ่งขึ้นนะครับรถไม่ตื้อลมนะครับแต่เรามาดูห้องเครื่องกันคันนี้เครื่อง bi-turbo เลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ต้องบอกกันว่ารุ่น Wildtrak ทุก Next Gen ของ Ford ทุกรุ่น ตัวไม้ค้ำโช้คยังเป็นไม้ค้ำนะครับไม่ใช่โช้คแต่สามารถติด เป็นโช้คฝากระโปรงเพิ่มเติมได้นะครับคันนี้เป็นเครื่อง bi-turbo ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นของเหลวนะครับก็คือน้ำยาฉีดกระจก มีให้นะครับน้ำยาหล่อเย็นแล้วก็น้ำมันเบรกน้ำมันเบรกคันนี้เป็นหม้อแบบเบรกไฟฟ้าแล้วนะครับแล้วก็จะมีตัวเทอร์โบสองลูก ลูกเล็กลูกใหญ่ ข้างเครื่องยนต์นะครับคันนี้จะเป็นหม้อกรองอากาศของตัว Wildtrak นะครับ แต่เราไปดูฝั่งขวากันบ้าง ฝั่งขวานะครับก็จะมีแบตเตอรี่แล้วก็ฟิวส์อยู่ฝั่งขวาฝั่งซ้ายคือของเหลวฝั่งขวาคือแบตกับฟิวส์นะครับแล้วก็ท่อน้ำยาตัวนี้ จากการออกแบบใหม่ของ Ford Next Gen จะไม่พลาดเครื่องยนต์ที่มีความร้อนนะครับทำให้แอร์ในรถเนี่ยเวลาลูกค้าใช้งานเนี่ยทำให้แอร์เย็นขึ้นนะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับเราก็จะ ทำชิดกับตัว โครงรถทำให้ด้านหน้าของตัว ช่องว่างเนี่ยมันเพิ่มขึ้นทำให้รถมันระบายความร้อนได้ดีในห้องเครื่องนะครับแล้วก็สามารถใส่แบตเตอรี่ได้สองลูกของตัว Ford Next Gen นะครับแล้วก็มีตัว แผ่นยางซับเสียงตัวนี้นะครับการเสียงการลดการสั่นของเครื่องยนต์ได้ด้วยนะครับเวลาลูกค้าขับก็จะไม่รู้สึกขับรถแบบนิ่งขึ้นนะครับรถวิ่งได้ดีขึ้นนะครับแต่เราไปดูส่วนอื่นของตัว Wildtrak กันนะครับ คันนี้ติดครอบไฟหน้าให้ดูให้ลูกค้าด้วยนะเป็นครอบไฟหน้าหลังเลยนะครับ คันนี้แก้มข้างแบบ wide body นะครับคือรุ่น Next Gen Wildtrak เนี่ยจะแบบ wide body ทำให้รถมันดูกว้างขึ้นฐานล้อปรับกว้างขึ้นนะครับชุด Wild มีอะไรบ้างชุด Wild ชุดแต่งอันนี้ใหม่ของ Ford Next Gen ก็จะมีสเกิร์ตด้านหน้าครับแล้วก็จะมีซุ้มล้อหกนิ้วสีดำด้านแล้วก็จะมีขีดคำว่า W I L D คือชุดแต่งของตัว Wild นะครับแต่เรามาดูช่วงล่างของตัว Wildtrak กันช่วงล่างคันนี้เป็นปีกนกคู่สองชั้นครับบนแล้วก็ล่างนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ป้องกันและล็อก อี บี ดี การกระจายแรงเบรกแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็ อี เอส พี ระบบควบคุมประสิทธิภาพการทรงตัวรถนะครับแล้วก็ อาร์ เอ็ม การรถพลิกคว่ำมี เอช แอล เอ ให้ด้วยคือรถออกตัวบนทางลาดชันนะครับมาพร้อมกับดิสเบรกคู่หน้าดิสเบรกคู่หลังให้เลยนะครับซีรีส์ยางคันนี้เป็นยางของ แอมนะครับมาพร้อมกับแม็กของ Hostile ยาง สายที่สามคูณ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบสอง แม็กขอบยี่สิบสองเลยแก้มบางๆนะครับนุ่มๆนะครับยางเป็นยาง เอ็ม ที เน้นออฟโรดเน้นลุยดอกหนาล่องลึกนะครับตะเกียกตะกายเส้นทางออฟโรดได้ดีแม็ก Hostile ตัวนี้เป็นแม็กที่คุณภาพสูงมีราคาสูงนะครับสีดำเงาเป็นสีดำเงาตัดสีเงินนะครับของตัวแม็กแม็กออฟเสร็จลึกยี่สิบห้าขอบยี่สิบสองขอบ ใหญ่ๆโตๆเลยนะครับสวยงามครับกับชุด Wildtrak ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาที่แก้มข้างแก้มข้างเป็นคำว่า Bi Turbo บ่งบอกว่ารถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร Bi Turbo สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับแก้มข้างเป็นสีเทากาไฟตัดคำว่าสีดำด้าน กระจกมองข้างแบบปรับพับไฟฟ้าที่กระจกมองข้างนะครอบด้วยสีเทากาไฟตัดกับสีตัวรถรถเป็นสี Sedona Orange นะครับแล้วก็มีกระจกมองข้างเป็นสีเทากาไฟไฟเลี้ยวเป็นสีส้ม ในหลอดเดียวกันนะครับแล้วก็มีกล้องสามร้อยหกสิบองศากล้องจะมีด้านหน้าให้แล้วก็มีด้านข้างด้านท้ายให้สามารถมองรอบคันได้เลยนะครับ บันไดข้างเป็นแบบ full size นะครับคันนี้ side step ลูกค้าขึ้นใช้งานได้สะดวกสบายบันไดข้างชิ้นใหญ่กันลื่นได้ด้วยนะครับใช้งานได้จริงกันสาดติดเพิ่มให้ลูกค้านะครับราวหลังคามากับตัวรถเลยนะครับคันนี้มากับโรงงานเลยนะครับกุญแจของรถเราคันนี้เป็นแบบ smart keyless นะครับมีปุ่มล็อกรถนะครับปลดล็อกรถ แล้วถ้าสามารถไขเป็นแบบริมไอไขเป็นตัวลูกบิดก็ได้นะครับตัวนี้สำหรับกุญแจ smart keyless นะครับ คันนี้เราติดครอบตัว ครอบมือเปิดให้ลูกค้าเป็นสีดำดำเงานะครับผม ในส่วนของด้านท้ายนะครับ roll bar Wildtrak เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Wildtrak อยู่แล้วคือ roll bar มาพร้อมจากโรงงานมากับตัวรถเลยเป็นสีเทากาไฟขีบด้วยที่รัดเป็นสีเงินนะครับผมช่วงล่างของตัว Wildtrak เรานะครับ โช้คนอกแคสซีนะครับปรับการปรับองศาใหม่การวางของโช้คทำให้รถมันกว้างขึ้นในระบบช่วงล่างนะครับแล้วก็โช้คมีการทรงตัวได้ดีความนุ่มนวลครับโช้คเป็นแบบ monotube สองจุดศูนย์ นะครับก็คือเน้นความนุ่มนวลแล้วก็จะมีคาน คานตัวนี้จะยึดระหว่างแคสซีซ้ายขวาทำให้รถมันเน้นการบรรทุกมากขึ้นความแข็งแรงของแคสซีมีมากขึ้นนะครับผมแล้วก็จะมีตัวยางตัวนี้นะครับกันกระแทกของตัวแหนบเวลารถกดเนี่ย ยางตัวนี้จะกันกระแทกของตัวแหนบได้ดีนะครับมีเซ็นเซอร์โช้คให้ด้วยนะครับปรับความนุ่มนวลได้นะครับ บันไดเหยียบด้านข้างอันนี้เราเปลี่ยนใหม่ นะก็ทำให้ลูกค้าหยิบของได้ง่ายขึ้นขึ้นเหยียบแป้นเหยียบด้านข้างได้เลยนะครับผม มาที่ไฟท้ายไฟท้ายคันนี้มีเซ็นเซอร์รอบคันกล้องรอบคันมี blind spot ให้ด้วยกะเซ็นเซอร์ในจุดมุมอับเวลาเราขับเดินหน้าถอยหลังนะครับมี blind spot ให้นะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี แบบ full size เลยไฟเบรก แอล อี ดี ไฟเลี้ยวไฟถอยแบบ แอล อี ดี full size เราครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายให้นะครับ ถือว่าสวยงามมากๆครับรุ่น Wildtrak คันนี้สีพิเศษด้วย Sedona Orange นะครับ คำว่าโลโก้ Wildtrak สีดำด้านเราติดให้สำหรับรุ่น Wildtrak นะครับมือเปิดไปดูด้านท้ายสีดำด้านอยู่ตรงกลางฝากระบะท้ายแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามมีให้นะครับโลโก้ Ford ตัวใหญ่ตรงกลางเลยนะครับตัวนี้ใหญ่มากๆโลโก้มีกล้องถอยหลังให้เราด้วยมองได้รอบคันเลยสามร้อยหกสิบองศานะครับ โลโก้ Ford ตัวนี้แบบปั๊มแบบปั๊มตัวนี้เราสามารถติดสติ๊กเกอร์เพิ่มได้นะครับหรือเอาอะคริลิกที่เป็นสี ใส่เพิ่มได้เพื่อความสวยงามของตัวฝาท้ายนะท่านนั่นเองครับโลโก้ สี่คูณสี่ นะครับบอกบอกว่ารถคันนี้เป็นรุ่น Wildtrak ตัวท็อป สี่คูณสี่ นะครับ เซ็นเซอร์ท้ายเรามีให้สี่จุดตรงกันชนด้านท้ายนะครับแล้วก็มีตัวครอบสีดำด้านมีที่เหยียบกันลื่นให้เราด้วยนะครับ เรามาดูฝากระบะท้ายกัน ฝากระบะท้ายเป็นแบบ Easy Lift นะครับก็คือฝาท้ายผ่อนแรงเรายกมือเดียวเราก็ขึ้นได้นะครับผมกระบะลึกห้าร้อยสิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับก็คือบรรทุกของได้ เยอะขึ้นนะครับรองรับน้ำหนักได้ได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็มีช่องไฟสิบสองโวลต์ให้เราด้วย แล้วก็ช่องไฟสองร้อยสามสิบโวลต์นะครับตัวนี้เวลาเราไปแคมปิ้งเดินป่ากลางเต็นท์เราสามารถใช้ช่องไฟตัวนี้ได้นะครับ สามารถรองรับเครื่องไฟฟ้าได้ถึงสี่ร้อยวัตต์นะครับแล้วก็มีช่องเสียบ ไม้เลื่อยของอุปกรณ์งานช่างสามารถใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้ กระบะลึกๆขนของได้จุๆเลยครับสำหรับรุ่น Wildtrak ขับสี่เรามาดูด้านในของตัวรถกันนะครับฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะครับคันนี้ เบาะสีดำเดินได้ด้วยสีส้มนะครับตัวภายในภายในเป็นสีดำนะครับผมแล้วก็มีช่องแอร์สองช่องที่ด้านหลังให้นะครับมีช่องไฟ ยู เอส บี ไดซี แล้วก็มีช่องไฟสองร้อยสิบโวลต์ ลูกค้าสามารถใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่รองรับได้ไม่เกินสี่ร้อยวัตต์ใช้งานได้เลยนะครับ แต่เรามาดูฝั่งคนขับกันบ้าง เราเปิดมาปุ๊บเราก็จะเห็น ปรับไฟฟ้าคู่หน้าของตัวเบาะเลยเบาะเป็นสีดำเดินได้ด้วยสีส้มนะครับ มาที่ด้านข้างประตูนะครับผม กระจกปรับไฟฟ้าพับกระจกไฟฟ้าสี่บาน ปรับพับเลนกระจกไฟฟ้าทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับอยู่ที่ฝั่งคนขับนะครับแล้วก็มีตุ่มมีปุ่มปลดล็อกรถล็อกรถให้ตำแหน่งเดิมนะครับ ช่องแอร์คันนี้เป็นแบบรังผึ้งนะครับครอบด้วยสีดำเงาแล้วจะมีขีบขีบเป็นสีเทากาไฟมันดูมีมิติสวยงามมากขึ้นนะสำหรับตัวคอนโซลด้านหน้านะครับ ปุ่ม push start เอกลักษณ์ของรุ่น Wildtrak นะครับ แล้วก็จะมีช่องใส่แก้วน้ำซ้ายขวาให้เราด้วยนะครับสำหรับคนขับแล้วก็คนนั่งนะครับ ปรับไฟนะครับนี่เป็นไฟตัดหมอกตัวนี้เราสามารถเปิดปิดใช้งานได้นะครับแล้วก็ปุ่ม ปิดไฟไฟหรี่เปิดไฟออโต้หรือไฟปกตินะครับตัวนี้ก็จะเป็นการปรับแสงเลนหน้าจอแปดนิ้วของเรานะครับตัวนี้ เราขับกลางคืนแสงแยงตาไปเราก็สามารถเพิ่มลดได้นะครับไฟเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี สามารถปรับเลนได้เองอัตโนมัตินะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าปรับได้สี่ทิศทางขึ้นลงได้ยืดเข้ายืดออกได้ผู้โดยสารผู้ผู้ขับสามารถปรับได้เลยนะครับ ปุ่มทางด้านขวาเนี่ยเราก็จะปรับการเซตค่าของตัวน้ำมันทางด้านจอสิบนิ้วนะครับตัวนี้ อาจจะงานไงเรากดปุ่มสามขีดตัวนี้เลยนะครับการตั้งค่าเซตค่าตัวหน้าจอสิบนิ้วเราก็กดสามขีดแล้วก็ตั้งที่ My View นะครับการเดินทาง Off Road นะครับการลากจูงเครื่องเสียงเครื่องเสียงโทรศัพท์นี่เราต้องต่อบลูทูธกับตัวจอ โฟร์ เอ นะครับแล้วก็การตั้งค่าการซ่อมบำรุงรถยนต์แล้วก็เช็คได้เลยว่ารถเราน้ำมันเครื่องเนี่ยคุณภาพของน้ำมันเครื่องกี่เปอร์เซ็นต์แล้วที่เราต้องถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ การเซตค่าต่างๆของตัวจอสิบนิ้วอยู่ที่แป้นฝั่งขวาของตัว คนขับนะครับ เรามาดูฝั่งซ้ายกันฝั่งซ้ายตัวนี้ก็จะมีระบบ จำกัดความเร็วก็คือ limit นะครับเราสามารถจำกัดความเร็วได้ตั้งแต่สามสิบกิโลเมตรขึ้นไปนะครับแล้วก็ล็อกความเร็ว ล็อกความเร็วได้หกสิบกิโลเมตรขึ้นไปแต่คันนี้เป็นระบบ Adaptive Cruise Control มีระบบเบรกอัตโนมัติให้มาด้วย Stop and Go นะครับแล้วก็รถหยุดอัตโนมัติรถออกตัวให้อัตโนมัติสำหรับสำหรับระบบ Stop and Go ครับเรามี lane keeping ให้นะครับตัวนี้ lane keeping การรถออกนอกเลนนะครับเราเราออกเลนโดยที่เราไม่เปิดไฟเลี้ยวรถก็จะช่วยเราดึงกลับพวงมาลัยให้กับ รถนะครับทำให้เรามีความปลอดภัยมากขึ้นกันเราหลับในด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขีดกะระยะ กะระยะรถหน้าปรับได้สี่ขีดนะครับคันนี้ระบบปลอดภัยมาเต็มเลยสำหรับตูน Wildtrak ขับสี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูคอนโซลกลางกันจอสิบสองนิ้วนะครับ แล้วเรามาที่จอ สิบสอง นิ้วนะครับตรงกลางคันตรงคอนโซลรถครับจอเป็นจอ โฟร์ เอ สามารถรองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้ Android Auto ได้นะครับลูกเล่นมีอะไรบ้างเรามาดูกันมีวิทยุนะครับโทรศัพท์เราต่อบลูทูธฟังเพลงได้ Apple CarPlay Android Auto ผ่านระบบ เชื่อมต่อไร้สายได้นะครับคู่มือการใช้รถเราสามารถดูการใช้งานของรถคันนี้ได้จากผ่านคู่มือผู้ใช้รถเราก็จะมีเกมให้เราเล่นจากหน้าจอ โฟร์ เอ สิบสอง นิ้วอันนี้นะครับ อ่าแล้วก็จะมีการตั้งค่าต่างๆของตัวจอ สิบสอง นิ้วนะครับมีอะไรบ้างระบบควบคุมก็คือระบบควบคุมความปลอดภัยของตัวรถทั้งหมดนะครับแล้วก็สถานะออฟโรดนะครับแล้วก็มีมีโหมดล็อกระบบของตัวรถนะครับ ออโต้โฮเราสามารถทำการเบรกมือไฟฟ้าอัตโนมัติให้กับรถเราได้รถเราติดไฟแดงเรากลัวรถเราลื่นไถลนะครับเราก็ใช้ออโต้โฮรถจะเบรกมือให้อัตโนมัตินะครับเราพอเราออกตัวปุ๊บรถก็จะตัดทำการของตัวออโต้โฮนะครับ การตั้งค่าของตัวจอ สิบสอง นิ้วมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับก็จะมีการตั้งค่าของตัวเสียงนะครับเราตั้งค่าได้วิทยุตั้งค่าได้นะครับรายการโทรศัพท์ช่วยคนขับ อ่าแล้วก็รถยนต์เราตั้งค่าได้นะว่าจะเลือกเป็นฟังก์ชันแบบไหนนะครับ ทั่วไปแล้วก็สามารถล็อกค่าต่างๆได้หน้าจอมีให้เราตั้งค่านาฬิกานะครับ การเชื่อมต่อการอัปเดตระบบแอปโทรศัพท์มือถือหรือระบบ ช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับการสั่งงานของ Ford ไฟตกแต่งห้องโดยสารเราสามารถปรับได้ความเข้มอ่อนได้ของตัวไฟหน้าก็คือไฟตกแต่งห้องโดยสารนะครับแอร์เป็นแอร์แบบออโต้นะครับปรับได้ออโต้เลยแยกอิสระซ้ายขวาเราจะปรับอุณหภูมิฝั่งซ้ายฝั่งขวาเท่าไหร่เราก็สามารถ สัมผัส บวกขึ้นได้เลยนะครับแอร์ออโต้นะครับด้านล่างมาของเราก็จะมีแท่นชาร์จ wireless เราวางโทรศัพท์ ชาร์จได้เลยอัตโนมัตินะครับมีไดซี ยู เอส บี ชาร์จให้นะครับ คอนโซลกลางคันนี้ของเราก็จะมีการปรับโหมดขับสองนะครับขับสี่หรือ four low เราสามารถหมุนไปทางซ้ายเนี่ย รถคันนี้ปรับได้หกโหมดนะครับก็จะมีระบบปกตินะครับ อ่า ปรับกันกี่หกโหมดนะครับมีปกติประหยัดลากพ่วงนะครับ โคลนร่องแล้วก็ทรายนะครับเราสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้หกโหมดของตัว Wildtrak คันนี้นะครับปรับได้หกโหมดเลยเหมาะกับการใช้งานลูกค้าที่เน้นขับทางเรียบแล้วก็ออฟโรดนะครับ เบรกมือไฟฟ้าเราก็มีให้สำหรับปุ่มทางด้านคอนโซลคนขับนะครับ เบรกมือไฟฟ้า เซ็นเซอร์หน้าตัวนี้ก็มีให้นะครับระบบ traction control ระบบป้องกันรถออกตัวล้อฟรีเราก็มีให้ปรับโหมดการขับขี่สามร้อยหกสิบองศาเรากดไปปุ๊บ กล้องสามร้อยหกสิบองศาก็จะทำงานนะครับมีระบบ เอช ดี ซี ให้ด้วยกันอ่า อันนี้ระบบช่วยลงเขานะครับแล้วก็มี diff lock ไฟฟ้าด้านท้ายให้เวลาเราขับทางออฟโรดนะครับ เกียร์เป็นเกียร์สิบ speed นะครับมีเกียร์ธรรมดาคือตัว M เราสามารถ change เกียร์ได้สิบ speed จาก ปุ่มหัวเกียร์บวกลบได้เลยนะครับ ถือว่าการทำงานใช้งานลูกค้าเน้นออฟโรดเน้นลุยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับพี่ๆแฟนเพจทุกท่านนะครับคันนี้ผมมารีวิวให้ดูตัว Wildtrak ขับสี่ตัวท็อปสุดของกระบะ New Next Gen Ranger ของ Wildtrak เลยนะครับลูกค้าคนไหนสนใจครับสามารถสอบถามโปรโมชั่นต่างๆ ตัวรุ่นนี้ได้นะครับ โทร ศูนย์ หก ห้า สอง สอง ศูนย์ แปด หก ฟอร์ด แอปเปิล พระนครเกษตรนวมินทร์หรือช่อง YouTube ฟอร์ด แอปเปิล นะครับลูกค้าทุกอาชีพสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพครับบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านด้วยแล้วก็ส่งรถถึงบ้านนะครับลูกค้าไหนสนใจโทรสอบถามได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมมีรถแต่งสวยๆมาเดี๋ยวเรามาชมกันครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ